สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราก็มาส่องเครื่องรางกันบ้างนะครับ จะเป็นพิรอดแขนนะครับ หลวงพ่อม่วงนะครับ วัดบ้านทวนนะครับผม องค์นี้จะ มีสภาพซ่อมนะครับ จะขาดครับ ขาดตรงนี้เจ้าของเขา ซ่อมใช้อยู่นะครับ นี่ครับ เรามาดู แนวผ้ากันลักกันแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาส่องกัน ครับ หลวงพ่อม่วงนะครับ วัดบ้านทวนนะครับ ท่านเป็นเกจิยุคสงครามโลกครั้งที่1นะครับ ท่านเป็นเกจิยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ แหวนหลวงพ่อม่วงเนี่ยพิรอดแขนเนี่ยแห่งวัดบ้านทวนเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางที่นักนิยมเครื่องรางนะครับ อยากได้ แหวนพิรอดของท่าน มากๆนะครับ ไว้สักชิ้นนะครับ หลวงพ่อม่วงเนี่ยครับนักเล่นเครื่องรางจะทราบดีว่าหายากแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่คือมักโชว์ หากเปลี่ยนมือก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับวงที่ดูง่ายๆนะครับ ด้วยเพราะแต่ละ คือการสร้างครับค่อนข้างยุ่งยากครับ ท่านไม่ได้ทำแจกกันง่ายๆนะครับ จะทำออกให้บูชาเพื่อหารายได้สร้างวัด ก็คือไม่ได้สร้างอย่างนั้นนะครับ คือท่านทำให้ในกรณีพิเศษเท่านั้นนะครับ การสร้างที่ยุ่งยากเนี่ยทั้งวัตถุดิบที่ใช้นะครับ เช่น ผ้าห่อศพครับผ้าห่อศพคนตายโหงนะครับ ผ้าห่อศพผีตายโหงนะครับ ในวันแรง เส้นด้ายสายสิญจน์ที่มัตตาสั่งนะครับ ท่านลงคาถาการลง อักขระหัวใจอิติปิโสนะครับ และหัวใจพระธรรมเจ็ดคัมภีร์นะครับ ลงสองด้านนะครับ เดินหน้าและย้อนกลับนะครับ ท่านสร้างตามตำรา โบราณที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ สมัยพระนารายณ์มหาราชนะครับ หนึ่งในกษัตริย์เมืองกรุงศรีนะครับ ปลุกเสกบริกรรมคาถาจนแน่วแน่แล้วโยนเข้ากองไฟนะครับ หากยังไม่ ไฟนะครับ ก็แสดงว่าสมาธิยังไม่แน่วแน่พอนะครับ ท่านก็จะสร้างใหม่ จนโยนเข้ากองไฟแล้วคือไม่ไหม้อะครับ ก็คือใช้ได้ แล้วจึงนำไปจุ่มรักเพื่อรักษาเนื้อผ้าให้คงทนนะครับ แล้วก็ ถึงจะได้ แจกลูกศิษย์นะครับผม สำหรับคุณวิเศษนะของแหวนพิรอดนะครับ จะเป็นเข้าป่าเข้าดงผีป่าผีตายโหงสัตว์ร้ายหรือแดนอาถรรพ์ต่างๆ ก็ไม่อาจมาแผ่ผ่าน ลูกศิษย์ท่านนะครับ แม้ในยามศึกสงครามก็จะเป็นมหาอุด คงทนต่อสัตว์อาวุธนะครับ หรือแม้แต่สิ่งอัปมงคลที่มองไม่เห็นปล่อยมาทางอากาศก็ไม่อาจทำลายได้ครับผม ครับวันนี้เรามาส่องกันครับ พิรอดแขนนะครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ นี่ครับ จะเป็นผ้า ผ้าดิบนะครับผ้าห่อศพ ผีตายโหงนะครับ แล้วก็จะลงหลัก เรียบร้อย ท่านเป็นเกจิยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินนะครับก็น่าจะ24ต้นๆนะครับ มาส่องกันนะครับ นี่ครับ ความเก่าของรักครับ อันนี้ความเก่าของเชือกครับ นี่ครับ ก็คือเครื่องรางนะครับดู ความเก่าให้ขาดครับแล้วก็ดูสิน ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขา ขาดนะครับ ขาดเจ้าของเดิมเขาเลย ซ่อมใช้บ้านๆไปก่อนครับ นี่ครับก็คือติดกันแล้วก็ร้อยใส่แขนนะครับ นี่ครับความเก่านะครับ นี่ครับ อะไรที่มันเก่าๆนะครับมันจะไม่เป็นสีโทนเดียวนะครับมันต้องมีไข่มีคราบอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับเนี่ยครับ น่าจะยุค ตีง่ายๆก็ต้อง2450นะครับยุคก่อน2450นะครับเนี่ยครับ ความเก่า นี่ครับ ลัก แล้วก็เชือก ก็มีหลุดนะครับตามสภาพของใช้นะครับ เสียดายไม่น่าขาด แต่ก็ยังว่านะครับ ถึงขาดก็ พุทธคุณก็ยังเต็มร้อยของก็ หายากพอสมควรนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับผมว่า นี่ครับ ผ้าก็คือผ้าห่อศพนะครับ จะเป็นของอาถรรพ์นะครับ ท่านสร้างแล้วก็ท่านจะโยนเข้ากองไฟ ถ้าไหม้ไฟ ถ้าเกิดว่าไหม้ไฟก็ท่านจะทิ้งนะครับ ท่านจะสร้างใหม่จนแบบ โยนเข้ากองไฟแล้วคือไม่ไหม้ไฟนะครับ ท่านถึงจะมาแจก ศิษย์นะครับ ท่าน ก็คือเกจิยุคเก่าท่านสร้างข้างล่างนี้ ท่านใช้พิธีพิถันมากครับ ก็เลยเป็นที่สอดแสวงหานะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ